ทำไมเนี่ย กดเออเก่งให้ยายกดอีกที เอาใส่มา อ่ะอ่ะกี้ใส่กี้ใส่อันเดียวลูกอันเดียวก่อนอันเดียวก่อนทั้งลูกไม่ได้อันเดียวก่อนลูก
ประกอบกันด้วยนะ
เออเกาะกัน อ่ะ ใส่ลูกใส่ ใส่เลยเออใส่อ่ะใส่แล้วบีบเอาอื้อยายกดให้ อื้
เอ้ยเอ้ย
ออุ้ย พอพอ ยายกดอีกทียายกดอีกทียายกดอีกทียังไม่หมดยายกด อ่ะทิ้ง นั่งดีๆสิลูกขัดสมาธินั่งดีๆหนูนั่งดีๆเจ็บขาเออนั่งดีๆ อ่ะใส่ ใส่แล้วกดดีๆนะเจ็บ กดอืดเออเก่งอายายกดอีกทียายกดอีกที อุ้ย